สวัสดีครับ มีคำถามเข้ามาอยู่หลาย ๆ ครั้งครับว่าแนวการฝึกอบรมแบบ Training and Group Coaching นี้ จะสามารถทำให้คนฉุกคิดได้จริงหรือ เพราะว่า เอช อาร์ ดี หลายท่านครับ ให้แนวคิดว่าผู้เรียนนะครับ เป็นคนที่ไม่ชอบคิด และโดยปกติในการทำงานเขาก็ไม่ได้คิดนะครับ แล้วเขาจะสามารถคิดได้เองเหรอครับ ขออนุญาตนะครับ การสอนแนว Training and Group Coaching ที่วิทยากรสถาบันใช้นะครับ เราเรียกว่าเป็น process ครับ เป็นกระบวนการ การที่ผู้เรียนจะคิดได้เอง ไม่ใช่ตัววิทยากรครับ แต่เป็น process ที่วิทยากรของสถาบันใช้ครับ เพราะว่าวิทยากรสถาบันจะใช้คำถามเพื่อให้ผู้เรียนส่องกระจกครับ การส่องกระจกเกิดอะไรขึ้นครับ ผู้เรียนก็จะมองเห็นตัวเองครับ เขาอาจจะไม่กล้าคิดในการทำงานปกติ เพราะว่าเขามีความกลัว แต่ในคลาสครับวิทยากรจะไม่ได้ทำให้เขาเกิดความกลัวเลย การตอบคำถามในคลาสครับ เขาจะเป็นผู้ตอบด้วยความเต็มใจ เพราะเขาได้คิดด้วยตัวเขาเอง การคิดด้วยตัวเขาเองกระบวนการของการสอนคือใช้การใช้คำถามเปิดเชิงบวก เพื่อให้คนมองเห็นค้นพบจุดที่เขาติดอยู่ครับ และเขาจะเป็นผู้ยอมรับว่าอ๋อจริงๆเมื่อก่อนมันคืออดีตที่เขาติดอยู่เพราะอะไร เขาจะหาเจอครับ ค้นพบและยอมรับ การอยากเปลี่ยนของคนเราครับ จะอยากเปลี่ยนขึ้นมาเอง ถ้าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ไม่ดี ตัวเองไม่ชอบแล้วล่ะ และมีวิธีการคือทฤษฎีที่วิทยากรแต่ละท่านจะสอนให้ในหัวข้อนั้นๆ ก็จะทำให้เขาเริ่มเลือกที่จะเปลี่ยนนะครับ เป็นทางเลือกของเขา วงจรพฤติกรรมที่ผมคั่นไว้ตรงนี้เพื่อให้เห็นว่าธรรมชาติมนุษย์ครับ มีความเชื่อที่เป็นข้อจำกัด มีความคิดเชิงลบ มีความรู้สึกที่เป็นเชิงลบ ทำให้ไปไม่นำไปสู่การกระทำ แต่วิทยากรของสถาบันครับ จะสร้างกระบวนการนี้คือ ใช้คำถามให้เขาฉุกคิดว่าเขาติดหลุมพรางอะไร ความเชื่ออะไรที่เป็นข้อจำกัด ความคิดอะไรครับ ที่ทำให้เขาไปต่อไม่ได้ เขารู้สึกอะไรครับที่เป็นเชิงลบ และทำให้เขาปรับเปลี่ยนด้วยตัวเขาเองครับ ผ่านเวิร์กช็อป ผ่านกรณีศึกษาต่างๆ ก็จะทำให้เขาเริ่มมีกระบวนการครับ จากการที่นั่งฟังดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้โต้ตอบ ในกระบวนการของ Training and Group Coaching ครับ ผู้เรียนจะไม่ได้โต้ตอบ ระหว่างที่วิทยากรใช้คำถามครับ เพราะคำถามของวิทยากรไม่ได้ต้องการคำถามที่ต้องการคำตอบ แต่วิทยากรถามเพื่อให้ผู้เรียนฉุกคิดครับ จะเห็นเลยครับผู้เรียนจะนั่งเงียบ แต่พอให้แลกเปลี่ยนกัน ผู้เรียนจะพูดคุยครับเรื่องของตัวเองครับ นั่นแหละครับเขาได้คิดด้วยตัวเขาเองแล้ว เขาบอกว่าคนเราครับคิดอยู่ตลอดเวลาครับ แต่การที่เขาจะคิดเพื่อนำไปสู่การปฏิบัตินั้น เขาต้องเป็นคนคิดวิธีการของเขาเองครับ วิทยากรของสถาบันครับจะใช้ process นี้ให้เขามีเป้าหมายว่าเขาจะไปลงมือทำเรื่องอะไร เป็น commitment ของเขาครับ ระหว่างการอบรมในแต่ละสไลด์ในแต่ละเรื่อง หรือทั้งหลักสูตร ครับ ขออนุญาตสรุป process นิดนึงทำไมถึงมั่นใจว่าผู้เรียน จะคิดได้เอง เพราะผู้เรียนเป็นผู้ส่องกระจกค้นพบมองเห็นและอยากเปลี่ยนด้วยตัวเอง เขาจะเห็นครับว่าเขาติดความเชื่อความคิดหรือความรู้สึกเชิงลบอะไร เขาจะปรับเปลี่ยนครับ โดยใช้ทฤษฎีต่างๆ หลักการต่างๆ ที่ได้เรียนรู้ไป มาเป็นทางเลือกในการปฏิบัติให้เหมาะสมกับสไตล์ของเขา ไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการ จะเกิด commitment ครับ ดังนั้นผู้เรียนไม่ใช่แค่คิดครับ จะพร้อมที่จะไปเผชิญกับสภาพแวดล้อมเดิมด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ นี่แหละครับคือการตอบคำถามของผมว่าผู้เรียนที่ไม่ชอบคิด จะคิดได้เองจริงหรือครับ ขอบคุณครับ